รถครอบครัว เอส ยู วี Car ที่นั่งได้ เจ็ด คน เอ๊ะ มีด้วยเหรอ ก็ต้องคันนี้เลยครับ Honda CRV ปี สองพันยี่สิบ ครับผม
Yeah. I don't wanna stay down no more. Hit me with the pain and the stab as I grow. Turn up the mic gain as I grab what I know. I want the right fame just to pass you my flow. I wanna teach the masses like classes, just out of practice. So maybe you could pass this class called life. We live then we die, so we might as well try. Not only get by before you're in the sky. I've been running long enough, think it's time now for me to face it.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ พบกับการรีวิวรถมือสองคุณภาพดีจาก One Two Auto Channel นะครับ ใครที่ต้องการรถมือสองคุณภาพดี รถรุ่นไหนรุ่นอะไรนะฮะ สามารถบอกเราได้พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ให้กำลังใจพวกเราโดยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ อยากจะชมในส่วนของการรีวิวรถมือสองรุ่นอะไรนะฮะแจ้งได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ ใครที่อยากจะได้ข้อมูลต่างๆนะข้อมูลตัวรถรถมือสองข้อมูลเทคนิคความรู้ในการใช้รถนะฮะสามารถติดตามในช่องทางออนไลน์ของเราได้นะไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube หรือว่าเว็บไซต์ ตรงนี้เรียกได้ว่ามีเจ้าหน้าที่คอยบริการข้อมูลเนี่ยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ หรือว่าใครต้องการข้อมูลด่วนก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่งหกเจ็ดสี่ห้าแปดแปดห้า หรือว่าท่านผู้ชมนะฮะดูรถในคลิปแล้วยังไม่พอใจนะฮะอยากจะมาดูรถจริงๆที่ วันทูออโต้นะเดินทางมาได้ที่ถนนกาญจนาภิเษกตรงข้ามสมาคมชาวปากใต้นะ วันทูออโต้เปิดทุกวันทำการเวลา เก้านาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกาเลยครับมาวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของรถเข้าใหม่นะฮะที่เป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่งเลยนะ แต่ว่าเป็นทรง เอส ยู วี Car นะครับเป็นรถรุ่นอะไรเราไปดูกันดีกว่าครับ มาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเรียกได้ว่ารถรุ่นนี้นะฮะมากี่ครั้งกี่ครั้งก็ขายหมดนะฮะแล้วก็ขายดีด้วย นี่คือรถ เอส ยู วี Car ที่นั่งได้ เจ็ด ที่นั่งเลยนะอ่ะงงละสิ นี่คือ CRV ครับผมอ้าวแล้ว CRV นั่งได้ เจ็ด ที่นั่งได้ไง ก็คันนี้เป็น Minor Change แล้วนะฮะนี่คือ CRV สองจุดสี่ อี เป็นปี สองพันยี่สิบ เป็นรุ่น Minor Change นะฮะและบอกได้เลยว่านั่งได้ เจ็ด ที่นั่งด้วยนะครับและบอกได้เลยว่าตอนขายป้ายแดงนะครับคันนี้นะเป็นรุ่น สองจุดสี่ อี นะขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท แต่มาอยู่กับเราแล้วนะฮะบอกได้เลยว่าเราขายถูกแน่นอนและรถเนี่ยคัดสรรคุณภาพดีมาแน่นอนนะครับคันนี้ไม่ต้องปรับปรุงอะไรเลยเพราะเรียกได้ว่าสวยมาแบบเดิมๆแบบนี้เลยครับ CRV รุ่นนี้นะครับเขาก็มีการปรับโฉมนะฮะเพิ่มออปชันความปลอดภัยนะเพิ่มความสะดวกสบายในเรื่องของที่นั่งนะและด้านหน้าบอกได้เลยว่าก็มีการปรับเปลี่ยนมาเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าที่เป็น แอล อี ดี นะครับมีไฟ Daytime Running Light แล้วก็ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกที่เป็น แอล อี ดี แล้วด้วย กระจังหน้านะฮะมีการปรับในส่วนของเส้นสายนิดหน่อยนะทำให้ดูหรูหราขึ้นดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะโลโก้ H มาขนาดใหญ่นะคันนี้บอกได้เลยว่าตอบโจทย์ในการใช้งานบ้านเรามากๆ แล้วก็ในเรื่องของการดูแลรักษานะสามารถเข้า Honda ที่ไหนก็ได้ ประวัติสวยคันนี้บอกได้เลยว่าไม่เคยชนหนักแน่นอนฮะการันตีเลยครับเปิดห้องเครื่องมาเลยนะครับนี่ห้องเครื่องสะอาดพร้อมใช้งานนะฮะแล้วก็คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดสี่ ลิตรนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้าสามารถทำความประหยัดได้ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะแล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงนะฮะน็อตฝากระโปรงเดิมไม่เคยขยับสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะคันนี้ไม่มีชนหนักแน่นอนผมการันตีเลยนะเรามาดูในส่วนของล้อแม็กแล้วก็ซุ้มล้อกันนิดนึงนะฮะล้อแม็กลายเดิมนะขอบ สิบแปด นิ้วก็เป็น diamond cut แบบนี้นะครับแล้วก็เป็นสีแบบอาร์โครเมียมแล้วก็ตัดกับส่วนปัดดำแบบนี้นะฮะให้ความรู้สึกหรูหราแล้วก็สปอร์ตไปในตัวเนาะซียางของเขานะขอบ สิบแปด นิ้วก็จะเป็น สอง สองสามห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ดอกยางเต็มมิชลินใช้ได้ยาวๆเลยนะ กระจกเนี่ยก็เรียกได้ว่าติดฟิล์มมาเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะ หรือว่าใครที่อยากจะได้ฟิล์มในส่วนของอ่ายี่ห้อที่ดีกว่านี้นะ ก็สามารถสั่งกับเราได้นะ นอกจากนั้นนะฮะกระจกมองข้างเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ มือจับประตูมีระบบ Keyless Go นะฮะ ก็เรียกได้ว่าง่ายต่อการเปิดและปิดประตูนะครับ ก็สอดมือเนี่ยก็คือปลดล็อกนะฮะ หรือว่าต้องการล็อกรถก็แค่แตะตรงนี้นะครับ ด้านบนมีราวหลังคานะฮะ ใครที่ชอบเดินทางแล้วสัมภาระเยอะๆก็สามารถเก็บสัมภาระด้านบนได้โดยการติด rack เพิ่มนะฮะ แล้วก็ด้านล่างนะฮะมีในส่วนของบันไดข้างมาด้วยครับ มาดูด้านท้ายกันต่อเลยนะ สปอยเลอร์หลังมีมาให้นะฮะคันนี้แล้วก็มีในส่วนของ shark fin นะ แล้วก็ไฟท้ายเนี่ยเป็นไฟท้ายแบบ LED แล้วนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ base โลโก้แล้วก็ตกแต่งตัดด้วยลายโครเมียมที่ปัดน้ำฝนมีมาให้นะครับ ประตูท้ายเนี่ยเป็นประตูท้ายแบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วครับ ใช้งานง่ายครับผม คันนี้บอกได้เลยว่าสภาพสวยด้วย ใครสนใจต้องรีบมาดูนะครับ เพราะว่ารถสวยๆเนี่ยลูกค้าจองเร็วมากๆเลยนะฮะ อย่างที่บอกนะครับคันนี้นะครับมีที่นั่งแถว สาม ด้วยนะครับ นี่คือที่นั่งแถว สาม แล้วก็เรียกได้ว่าสามารถพับแล้วก็เก็บสัมภาระเพิ่มเติมได้ด้วย ไม่ต้องใช้แรงเลยครับ ดึงในส่วนของตัวดึงจุดดึงนะฮะแค่นี้แล้วก็ทิ้งลงไป เก็บได้เรียบด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ตอบโจทย์ในเรื่องของการเดินทาง ใครที่ชอบกิจกรรม activity ที่ออกไปเที่ยวบ่อยๆ อันนี้น่าจะชอบนะครับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งครับมาต่อกันที่ภายในตัวรถนะฮะผมต้องบอกงี้นะครับรถคันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นเจ้าของลำดับเดียวในเล่มทะเบียนนะฮะแล้วก็ประวัติสวยด้วยคันนี้นะครับอุปกรณ์ครบนะเล่มทะเบียนครบนะแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีในส่วนของ book service ครบด้วยนะครับรถคันนี้นะครับภายในสวยๆเลยนะฮะพวงมาลัยสามก้านนะฮะแล้วก็มีในส่วนของ multifunction cruise control นะหุ้มหนังด้วยนะครับตรงนี้เรียกได้ว่าน่าใช้งานมากๆ จอตรงกลางนะครับเป็นหน้าจอที่สามารถฟัง ซี ดี เอ็ม พี สาม แล้วก็วิทยุได้ด้วยนะ นอกจากนั้นเชื่อมต่อกับบลูทูธของมือถือได้ด้วยแอร์ปรับอากาศเย็นฉ่ำเลยเป็นแอร์ปรับอากาศออโต้ด้วยนะครับถัดลงมาเป็นเกียร์นะครับเกียร์เป็นเกียร์ CVT นะซ่อมดูแลง่ายค่าใช้จ่ายถูก แล้วก็สามารถจอดขวางแล้วก็เข็นได้ด้วยเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้ว แล้วก็มีระบบเบรกโฮด้วยโหมดการขับขี่ Econ Mode เน้นในเรื่องของความประหยัดนะเบาะภายในทั้งหมดเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเบาะหนังนะฮะนั่งสบายมากๆเลยเบาะหนังสีดำเดินได้ตะเข็บสีดำนะฮะแล้วก็เบาะหนังนุ่มมากๆนะสภาพไม่มีรอยฉีกขาดไม่มีรอยขีดข่วนสภาพพร้อมใช้งานเนาะมีที่นั่งทั้งหมด เจ็ด ที่นั่งแล้วก็เป็นที่นั่งเนี่ยทั้งหมด สาม แถวนะต้องบอกงี้ครับที่นั่งแถวสองเนี่ยนั่งสบายจริงๆเลยนะฮะแล้วก็ตรงนี้มีที่เท้าแขนตรงกลางด้วยนะที่วางแก้วกาแฟสองสล็อตนะฮะแอร์แถวสองนะฮะมีมาให้แอร์เย็นฉ่ำไม่ต้องกลัวร้อนนะฮะแล้วก็ใครที่ใช้มือถือบ่อยๆเนี่ยตรงนี้มีจุดที่เรียกได้ว่าเชื่อมต่อกับ ยู เอส บี port ด้วย สอง จุดด้วยกันนะก็สามารถชาร์จแบตเตอรี่มือถือได้ครับและคันนี้นะครับก็คือรถ CRV นะฮะ สองจุดสี่ อี เป็นรุ่น Minorchange นะครับปี สองพันยี่สิบ นะอุปกรณ์ครบนะฮะไม่ว่าจะเป็น Book Service หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์อื่นๆนะครับเล่มทะเบียนนะครับพร้อมโอนประวัติสวยเจ้าของลำดับเดียวนะครับคันนี้บอกได้เลยว่ามี warranty ให้ด้วย สาม ปี สามหมื่น โล ใครนะฮะที่เรียกได้ว่าสนใจนะผมบอกก่อนเลยนะคันนี้ตอนป้ายแดงเคยขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ONE two Auto นะครับขายนะเรียกได้ว่าถูกกว่าป้ายแดงได้ถึง แปดแสน บาทเลยนะฮะ คันนี้ฟรีดาวน์จัดเต็มนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หมื่นสามพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ อยู่ที่ไหนใช้รถ ONE ทู ออโต้ ผมบอกได้เลยว่ามั่นใจสบายใจแน่นอนครับ สภาพแบบนี้นะครับ ราคาแบบนี้ค่างวดแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าหายากมากๆเลยนะ ใครสนใจนะฮะสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า แปด แปด ห้า ครับ หรือว่าช่องทาง YouTube นะฮะพิมพ์ชื่อและเบอร์โทรของคุณเข้ามา เรามีเจ้าหน้าที่ให้คำตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะฮะซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมต้องที่ ONE ทู ออโต้ ของเราเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับผม แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ